สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีมีน ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ เป็นวิทยาทานและไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้ จะจะดีจะร้ายจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะมีข้อแก้ไขอย่างไร เราก็มาดูภาพไพ่กันซิว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะก็ลองดูเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ ในตำแหน่งตัวตนของคุณได้สามดาบเลย The Death The Sun สิบดาบ หกถ้วย สองถ้วย เก้าดาบ เก้าถ้วย อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณได้ อัศวินถือดาบ มองจากภาพไพ่ในเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณโดยรวมชาวราศีมีน มีการจบแล้วเริ่มต้นใหม่สำหรับบางคนนะคะ อกหักผิดหวังรักซ้อน มีการพลัดพรากจากครอบครัวจากคนรัก มีความทุกข์มีความทุกข์ใจที่บอกใครไม่ได้ แล้วก็สำหรับบางคนนะเหมือนกับว่ามีการพัวพันกันระหว่างคนรักเก่าแล้วก็คนรักใหม่นะ เพราะว่าในลักษณะภาพไพ่นะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณเลยอ่ะ ได้สามดาบ แล้วก็คล้ายๆว่ามีคนรักเก่าเข้ามาในชีวิต ก็เลยกลายเป็นปัญหารักสามเศร้าระหว่าง คนใหม่กับคนเก่า เพราะว่าเชื่อได้เลยสำหรับบางคนนะ คล้ายๆว่าอาจจะมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็เผอิญวันใดวันหนึ่ง ไปเจอคนรักเก่าแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ก็มีความเป็นไปได้ กลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก คล้ายๆว่าคุณน่ะก็ ตัดไม่ได้อ่ะ คล้ายๆว่าคนนี้ก็ดีคนนั้นก็รัก ก็เลยทำให้คุณน่ะเป็นปัญหาที่ ค่อนข้างยากแล้วก็ทำให้คุณมีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างแย่พอสมควรนะ เนี่ย แย่มากๆเลยล่ะ ไม่พอสมควรเลยได้สิบดาบ เก้าดาบมีความเครียด และแถมคนที่ทุกข์ใจที่สุดก็คือตัวคุณนั่นแหละ เนี่ย ได้สามดาบ เก้าดาบ ได้สิบดาบ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะ เกี่ยวกับความรักของคุณเนี่ย เพราะว่า ดูลักษณะแล้วแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้นะคะ ยิ่งแก้ยิ่งยิ่งแน่น ในภาพไพ่ของคุณนะคะ ปัญหามันก็จะยิ่งพัวพันผูกพันกันมากขึ้น ก็เกิดแต่ความวุ่นวายใจแล้วก็เหมือนกับว่ามีแต่เรื่องเดือดร้อน ที่เข้ามานะ แต่มองว่าในเดือนนี้ถึงคุณจะพบเจออะไรที่มันแย่ๆร้ายๆ แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้แล้วก็จบสิ้นได้นะ เพราะว่าคุณก็ยังโชคดีนะที่มี The Death กับ The Sun ขึ้นคู่กันนะ แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่กรณีบางคนก็อาจจบเร็ว บางคนก็อาจจบช้าสำหรับปัญหานะ เพราะว่า The Death ขึ้นคู่ The Sun น่ะถือว่าหายห่วงนะ เป็นภาพไพ่ที่ดี เป็นการจบการสิ้นสุด แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ใช้ได้เลยอ่ะ สามารถขจัดปัดเป่าปัญหาของคุณให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่แล้วแต่กรณีบุคคลว่าจะปัญหาน้อยหรือว่าปัญหามากเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่ที่คุณต้องรู้จักการเรียนผูกแล้วก็ต้อง รู้จักวิธีการเรียนแก้ด้วยตัวของคุณเองด้วย เพราะว่าเรื่องความรักที่มันเป็นปัญหานั้นไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเท่านั้นที่จะช่วยตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ความรักของคุณสำหรับบางคนนะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆเพราะว่าลักษณะภาพไพ่สำหรับบางคนมีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ถูกใจ เป็นคู่ที่แท้จริงอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้หกถ้วยหรือการกลับมาของคนรักเก่าที่มาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็คล้ายๆว่าเป็นการให้โอกาสขอโอกาสขอความเห็นใจเป็นการรอคอยที่สมหวังนะคะ ส่วนสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวก็ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะระวังจิตใจของตัวเองอย่าหวั่นไหวอย่าโลเลหรือว่า เลลวนเด็ดขาด เพราะว่าในตัวตนของคุณน่ะสามดาบค่อนข้างอันตรายเลยนะคะ เพราะว่าดูหัวใจแดงแจ๋เลยอ่ะมีสามมีสามดาบปักอยู่อ่ะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังเอาไว้มากๆนะคะถ้ามีคู่มีครอบครัวแล้วก็ควร มีสติให้มากๆนะคะควรรักคนที่เขารักคุณดีกว่านะคะ ส่วนสำหรับคนโสดคนโสดที่ไม่เจอใครมีโอกาสพบเจอนะคะคนที่ถูกใจใช่เลยเป็นลักษณะธาตุไฟธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูธาตุลมก็ลักษณะคนธาตุลมก็จะมีเมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะหรือไม่ก็บางคนอาจจะรักเก่า return หรือคนรักที่เคยรู้จักกันมาก่อนคนคุ้นเคยกัน แล้วก็อาจจะเป็นรักต่างวัยก็มีความเป็นไปได้นะคะก็ลองดูดูกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิเจาะลึกเลยทั้งตัวตนความคิดความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ทั้งคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่แต่ยังอยู่ในสถานะโสดแล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็กรณีพิเศษสำหรับมือที่สามคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะก็ขอให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะอย่าได้คิดมากเริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่ในตำแหน่งตัวตนของคุณได้สิบเหรียญตัวตนของคนโสดคุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวแล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลักและคนที่คุณรักก็ต้องเป็นที่ยอมรับของคนภายในครอบครัวคุณด้วย ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่มีความรักและก็ความอบอุ่นของคนภายในครอบครัวนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งตัวตนของคนรักคุณ ได้ Temperance ตัวตนของคนรักคุณเขาเองก็พยายามที่จะปรับตัว ปรับตัวเองให้เข้ากับครอบครัวของคุณให้ได้ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทำเพื่อคุณนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรคุณได้เก้าเหรียญ ความคิดความรู้สึกของคุณ เหมือนกับว่าจิตใจของคุณยังรักอิสระภาพอยู่ คุณพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ความรู้สึกของคุณอยากตักตวงความสุขให้เต็มที่ในระหว่างที่คุณใช้ชีวิตโสด ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณได้สองเหรียญ ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ เหมือนกับว่าใจเขาก็เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วว่าคุณน่ะคิดอย่างไร จริงจังกับความรักมากน้อยแค่ไหน เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้อะไรมากเลยอ่ะเหมือนกับว่าคุณยังไงก็ได้เกี่ยวกับความรักครั้งเนี้ย ใจเขาก็เลยลังเลสับสนในตัวคุณเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรคุณได้ Hermit ไพ่ฤาษีความสัมพันธ์ของคุณ คุณนิ่งเงียบไม่มีคำตอบใดๆจากคุณนอกจากความนิ่งเงียบและก็เฉยเมย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคุณพอใจกับความเป็นอิสระและก็ความโสดที่คุณมีความสุข ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคนรักคุณได้กงล้อ ความสัมพันธ์ของคนรักคุณเขาเองก็คงไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่านี้ นอกจากคำว่ารอ แล้วแต่โชคชะตาจะกำหนด ยังไงความรักของเพื่อนๆที่เป็นคนโสดนะคะที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ยังไงก็ลองพูดลองคุยกันนะคะ เพราะว่าสำหรับบางคนก็เข้าใจนะคะว่าคล้ายๆว่ามีชีวิตที่โสดก็อิสระดีแล้วก็มีความสุข ยังไม่อยากเหมือนกับว่ามีการผูกมัด แต่ถ้าคุณมีคนที่รู้ใจแล้วก็รักคุณอย่างแท้จริง ก็ควรที่จะให้เวลากับเขาบ้างนะคะ ควรพูดควรคุยแล้วก็เหมือนกับว่าใส่ใจสนใจเขาบ้างนะคะ ยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยสู้ๆกันต่อไป แต่ก็คิดว่าถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ เพราะว่าคล้ายๆว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลง Temperance แล้วก็กงล้อขึ้นเป็นสองใบก็หมายถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวก และเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ลองมาดูซิคนมีคู่ล่ะ มีปัญหาหรือเปล่าเกี่ยวกับความรัก ความรักนั้นจะเป็นเช่นไร เราก็มาดูในตำแหน่งตัวตนของคนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณได้พระราชินีถือถ้วย ตัวตนของคนมีคู่ มีแต่ความนิ่งเงียบ เก็บความรู้สึกเอาไว้ภายใน มีความละเอียดอ่อนอ่อนไหว แล้วก็ค่อนข้างใจเย็นๆมาก ค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็ใจเย็นมากๆเลยนะคะมีแต่ความนิ่งเงียบ ส่วนตัวตนของคู่ของคุณได้พระราชาถือถ้วย ตัวตนของคู่คุณก็มีแต่ความนิ่งเงียบเช่นเดียวกันเขารักคุณนะแต่ไม่แสดงออกมาเป็นคนไม่พูดมากชอบที่จะลงมือทำมากกว่านะคะ คล้ายๆว่าคุณก็พระราชินีถือถ้วยเขาก็พระราชาถือถ้วยคล้ายๆว่าต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเย็นเป็นธาตุน้ำเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรคุณได้สี่ดาบ ความคิดความรู้สึกของคุณจิตใจคุณอยากอยู่คนเดียวเงียบๆไม่อยากยุ่งสุงสิงกับใครมีความรู้สึกอยากหยุดพักอยู่กับตัวเอง ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่ของคุณได้ไพ่ฤาษีเฮอร์มิต ความคิดความรู้สึกของคู่คุณจิตใจเขาเองก็ชอบความสันโดษอยากปลีกวิเวกไม่ชอบความวุ่นวาย ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไร ได้สี่ถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณยิ่งแล้วหนักเลย คู่ของคุณเขาอุตส่าห์เป็นห่วงเป็นใยคุณคอยสอบถามคอยถามคอยไถ่ลักษณะภาพไพ่เห็นไหมคะคล้ายๆว่ามีผู้หญิงมานั่งเท้าคางคอยถามคอยไถ่ว่าเป็นอะไรสบายดีไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรแต่คุณก็คล้ายๆว่าไม่ค่อยพอใจแล้วก็ค่อนข้างรำคาญเขานั่งกอดอกทำหน้าเหมือนกับว่าหน้าง้ำหน้างอนะไม่ค่อยพอใจเขาเขาเท่าไหร่ คล้ายๆเขาก็พยายามที่จะพูดจะคุยแล้วก็จะชวนคุยนะแล้วก็ให้ความสนใจใส่ใจแต่คุณเหมือนกับว่าไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่อ่ะในความสัมพันธ์ ทั้งๆที่เขาก็ห่วงใยคุณ แล้วก็เริ่มสนใจใส่ใจคุณมากขึ้นอยากจะชวนคุณคุยแต่คุณเองนั่นแหละไม่ต้องการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งรำคาญไม่ต้องการที่จะพูดคุยอยากอยู่คนเดียว ส่วน ความสัมพันธ์ของคู่ของคุณ ได้ห้าถ้วยลักษณะภาพไพ่ความสัมพันธ์ของคู่คุณเป็นไงล่ะ เขาก็เลยน้อยใจมานั่งกอดเข่าเจ้าจุกทำตัวไม่ถูกเลย เหมือนกับว่าคุณและคนรักนักเหมือนคุณกับคู่อ่ะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็จริงแต่เหมือนต่างคนต่างอยู่ดูไม่ค่อยสดชื่นเลยนะคะในความรักในเดือนนี้นะคะ มองจากภาพไพ่ตั้งแต่ตัวตนตำแหน่งตัวตนตำแหน่งจิตใจแล้วก็ตำแหน่งความสัมพันธ์นะคะ ทั้งคุณแล้วก็คู่เป็นอะไรที่ค่อนข้างเงียบผิดปกติ ดูดีๆจะไม่มีปัญหานะเหมือนจะไม่มีปัญหาแต่ค่อนข้างวังเวงชอบกล สงสัยเดือนนี้ คนมีคู่ชาวราศีมีนความรักของคุณน่ะประหยัดพลังงานคำพูดมากๆเลยนะคะ เข้าตำราที่ว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งสีตะนิ่งเสียตำลึงทองความรักของคุณ ในเดือนนี้ค่อนข้างขาดวิตามินบำรุงหัวใจอยู่พอสมควรนะคะชาวราศีมีนยังไงก็ พยายามที่จะเติมความหวานแล้วก็ พยายามที่จะเติมวิตามินใจให้กันและกันนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ถือว่าความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยนะ แต่เพียงแค่ว่าต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ แล้วก็คล้ายๆว่ามีเรื่องพูดก็พูด ไม่เรื่องมีเรื่องไม่พูดก็ไม่พูดนะ ต่างคนต่างอยู่ ก็เลยกลายเป็นความเงียบเหงาวังเวงอะ ยังไงก็ขอให้พูดให้คุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันถ้ามีอะไรที่เป็นปัญหานะคะ อย่าให้ความเงียบเป็นปัญหานะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ กรณีพิเศษสำหรับมือที่สามนะคะ คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปนะคะ อย่าได้คิดมาก เราก็มาดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวตนของแฟนคุณได้สิบดาบ ไพ่พื้นฐานก็ได้สิบดาบนะคะ ตัวตนแฟนคุณช่วงนี้เขาแย่ๆอยู่นะ จะต้องมีปัญหาอะไรที่ทำให้เขามีความทุกข์มากๆเลย ที่ทำให้เขามีอาการสาหัสพอสมควรนะคะ ภาพไพ่ใบนี้ ส่วนตำแหน่งตัวตนของคู่กรณีมือที่สามได้หนึ่งถ้วย ตัวตนของคู่กรณีมือที่สามเขาก็มีความปรารถนา มีความปรารถนาดีหยิบยื่นสิ่งดีๆ มีความรักให้กับแฟนคุณอยู่นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณได้แปดถ้วย ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณจิตใจเขา กลับมีแต่ความว้าวุ่น แล้วก็เหมือนกับว่าเดินออกมาจากความวุ่นวาย ความรู้สึกของเขามีความผิดหวัง มีความเศร้าแอบแฝงอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บงำความทุกข์อะไรไว้ในใจนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่กรณีมือที่สามได้สิบไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของคู่กรณีมือที่สามจิตใจเขาเหมือนแบกความทุกข์ไว้บนบ่า ไม่สามารถปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้ ความรู้สึกเขาเหนื่อยทั้งกายแล้วก็เหนื่อยทั้งใจในเวลานี้นะคะ ในช่วงนี้ ส่วนด้านความสัมความสัมพันธ์ของแฟนคุณได้ The Lover ความสัมพันธ์ของแฟนคุณ เขายังมีอะไรที่ติดค้างอยู่นะ ทำให้ทำให้เขาว่าห่วงหน้าพะวงพะวงหลังอยู่อ่ะ มีรักที่เป็นทางเลือกที่เขาเองก็ยังสับสน ไม่รู้ว่านี่คือความรักหรือว่าความผูกพันนะ เพราะว่าไพ่ The Lover หมายถึงรักที่มีทางเลือก รักที่ไม่ผูกพัน หรือว่าเขายังมีอะไรที่ ห่วงหน้าพะวงหลัง ที่เขายังตัดไม่ขาดอยู่นะคะ ต้องดูดีๆด้วยภาพไพ่ใบนี้ เหมือนจะเป็นความรักนะ แต่เป็นความรักที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เป็นความรักที่ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรนะคะ ส่วน ความสัมพันธ์ของคู่กรณีมือที่สาม ได้สี่ดาบ ความสัมพันธ์ของคู่กรณีมือที่สามเขาเองก็เบื่อเบื่ออยากหยุดพัก ต้องการความเงียบสงบ ขอหยุดเพื่อทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างสำหรับความรักครั้งนี้นะ คล้ายๆว่าเขาก็ค่อนข้างเบื่อเบื่อเซ็งๆ แล้วก็อยากจะอยู่เงียบๆดีกว่า อันนี้เราก็มาดูไพ่แนะนำซิว่าไพ่แนะนำสามใบนี้ จะมีข้อคิดอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะอกหักผิดหวังยังไม่เปิดใจหรือไม่ก็ยังทำใจไม่ได้นะคะเผื่อจะมี ข้อคิดดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกสังเกตดูนะคะผู้ชายคนนี้ตาบอดนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับว่าความรักทำให้คนตาบอดนะ ทำยังไงก็ได้ขอให้ได้คนรัก หรือไม่ก็ทำยังไงก็ได้ขอให้เราอะสามารถชนะใจคนรัก ทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักได้ ลักษณะภาพไพ่ แต่การที่คุณทำทุกอย่างเพื่อคนรักโดยที่เขาไม่สนใจหรือว่าไม่ใส่ใจคุณ ก็ไม่มีความหมายเลยว่าเกิดประโยชน์แต่อย่างใดนะคะ ยิ่งทำให้คุณมีความทุกข์ด้วยซ้ำ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ คุณมีแต่ความทุกข์มากกว่าความสุข และอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกนั่นแหละความรักทำให้คนตาบอด คือคล้ายๆว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณคิดใหม่ทำใหม่ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองจะดีกว่านะคะสำหรับคนที่ผิดหวังหรือว่าคนรักตีตัวออกห่างหรือว่าเดินจากชีวิตคุณไปนะคะ อย่าได้อะไรอาวรณ์หรือว่าไปเสียดายเกี่ยวกับเวลาที่มันผ่านไปแล้วนะคะ อย่าปล่อยเวลาที่มันผ่านไป ให้ เพราะว่าคล้ายๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ ปล่อยปล่อยไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ปล่อยวางไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่เพราะว่าคุณน่ะยังมีโอกาสที่ดีอยู่เสมอ และถ้าคุณมีโอกาสที่ดีนะรับรองได้ ตาคุณสว่างนะคะ คุณจะมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตเลยอ่ะ เพราะว่าในขณะนี้เหมือนคุณอยู่ในความมืดมนเกี่ยวกับความรักมากกว่า ส่วน ภาพไพ่ใบนี้สังเกตดีๆนะคะ ระหว่างนรกกับสวรรค์ คุณจะเลือกอะไร ถ้าคุณทำดีคุณก็ได้ดีแต่ถ้าคุณทำชั่วคุณก็ได้ชั่ว ถ้าคุณทำไม่ดีทำชั่วคุณก็ตกนรกนะคะสังเกตภาพไพ่ข้างนี้จะเป็นเหวหรือไม่ก็เป็นนรกส่วนด้านบนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นสวรรค์แล้วก็ประตูสวรรค์เปิดออกนะคะ ถ้าคุณทำดีคิดดีพูดดีก็ต้องมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนรับรองได้ฟ้ามีตาอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคุณทำดีคิดดีแล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนอย่างแน่นอนแล้วก็ภาพไพ่ใบนี้บอกได้เลย คุณไม่ต้องไปค้นหาหรือว่าแสวงหาเกี่ยวกับความรักที่ไหนมาถึงที่มาถึงบ้านเลยดีไม่ดีสำหรับบางคนนะคล้ายๆว่าคุณจะได้รับของขวัญของฝากหรือไม่ก็ได้รับสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตหรือไม่ก็มีคนมามอบความรักให้คุณถึงที่ถึงบ้านเลยก็ได้ ลักษณะภาพไพ่เหมือนกับว่าคุณเปิดประตูมาต้อนรับใครคนหนึ่งที่เขา นำหัวใจมาให้คุณถึงบ้านเลยนะคะเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆเลยอ่ะใครๆก็อยากได้นะคะ ถือว่าคุณจะมีโอกาสที่มีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องเปิดโอกาสยอมรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญอย่าอย่าขาดไม่ได้ก็คือ การคิดดีทำดี แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อหนุนนำชีวิตให้ตัวเอง มีแต่สิ่งรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะคะ แม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเท่านั้นนะคะ ภาพไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เพราะว่าไพ่ไม่สามารถตัดสินเกี่ยวกับความรักของคุณได้เสมอไป แต่คุณและคู่จะต้องเป็นคนตัดสินด้วยตัวของคุณเองนะคะ ก็หวังว่าจะชื่นชอบและถูกใจกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ ถ้าอย่างไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็น กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ